ละคร เพื่อนรักเพื่อนร้าย ณวันหนึ่ง กลับจากการรับปริญญา ฮ่า กลับจากงานรับปริญญาแล้วได้เวลาเปลี่ยนชุดละ วันนี้จะใส่ชุดไหนดีอ่ะ ขออาบน้ำก่อนแล้วกัน ขออาบน้ำก่อนนะ โอ้ยสบายจังเลย ได้เวลาอาบน้ำแล้ว สบายมาก โถสบู่ด้วยเพื่อความหอม อาบน้ำเสร็จแล้วก็เช็ดตัว เป่าผม
บอกผมทีมือเบาอะ
เช็ดตัว เช็ดหน้า เสร็จแล้วเราก็ต้องไปซักผ้า ที่เรากลับมาจากงานปริญรับปริญญานะคะ เพราะว่าเหงื่อมันร้อนมาก ช่วงนี้อากาศร้อน เราก็จะใส่เสื้อ ปกติเลยละกัน
ถ้าพี่ลงคลิปพี่ฝากไปดูผู้ติดตามพี่เลยนะ เพราะผู้ติดตามแมวอ่ะไม่รู้ถ้ามัน
เราจะใส่กระโปรงดี ใส่เสื้อแขนยาวดีกว่า
ถ้าแม่
อืม จะใส่ดีไหมนะ เสื้อแขนยาว งั้นวันนี้ขอใส่กระโปรงแล้วกัน เพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้เราจะใส่อะไรแล้วกัน เพราะว่าเสื้อเรายิ่งน้อย
เรียนเหรอ
อ่ะ เราทั้ง ซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ติ้งตอง ฮะ ใครมาเนี่ย เอ้า คิวเมอร์กับแพรวพราว อ๋อ วันนี้ฉันจะพาเธอไปเที่ยวสักหน่อยนะ โอเคได้เลย เดี๋ยวพาเราไปซื้อเสื้อผ้าก่อนได้ไหมโอ้ได้สิ ได้เลยพี่ ไปกัน อืม คิวเมอร์ แพรวพราว ขอซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ของมาจัดก่อนนะ อ๋อเลย ได้เลยสิ อ๋อ ขอบคุณนะ เออ ได้เหมือนกันอ่ะ อืมพอดีชุดเธอก็ สวยอยู่นะแต่ว่ามีเสื้อแค่นิดเดียวหรอ ก็ใช่นะสิ ใช่ บ้านพี่แพร มีเสื้อแค่นิดเดียวเอง อืมจะซื้อก็ซื้อ เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะคิวเมอร์แพรพราว ใช่แล้วพี่ ต้องซื้อเข้าไปเยอะๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าใครซื้อให้ <laughs> ซื้อเสร็จแล้วปะเข้าบ้าน นี่ห้องของฉันเองน่ะ เออก็สวยอยู่นะแต่งเองเหรอ ใช่แล้วสิ พี่เขาแต่งสวยมากล่ะ สวยจริง เดี๋ยวก็พาไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวที่ไหนดีล่ะ ที่ไหนก็ได้ที่เธอชอบอะ ตรงนี้รู้ใจจังเลย บางครั้งอากาศก็หนาวก็ต้องใส่เสื้อที่มี แขนยาว ไปกันเลยเดี๋ยวเราขอนั่งเล่นก่อนนะ นี่คิวเมอร์ หืออะไรหรอ เธอนั่งพักแป๊บหนึ่งก็ได้นะ อืมได้ขอนั่งเล่นเกมแล้วกัน นี่พะเบาเอ๊ะอะไรเหรอ นั่งนั่งเล่นก่อนนะ ได้เลยเอ้า สายไหมล่ะสายไหมอ่ะ หลงทาง เออไม่เป็นไร ติ้งตอง ฮะ ใครเข้ามาน่ะใครมากดกระดิ่งเนี่ย ลองไปดูแล คิวเมอร์แพรว อยู่นี่นะ อืม ได้เลย ได้เลยค่ะ ฮะ อ้าว นี่ สควิต มาได้ไงเนี่ย ฉันบอกว่าฉันจะไม่เป็นเพื่อนรักเธอแล้วไง มาทำไม อ๋อพอดีว่าฉันว่าฉันจะมาเยี่ยมเธอสักหน่อยนะ ไม่เชื่อ เราบอกว่าเราจะไม่เป็นเพื่อนรักกันแล้วไง จะพาฉันไปไหนอีก อ๋อดีฉันว่าฉันจะพาเธอไป เที่ยวนะ ขึ้นมาชั้นสามก่อน นี่ คิวเมอร์กับแพรพราว ยินดีให้ตัวรู้จักนะ คนนี้เขาเป็นเพื่อน ที่ฉันบอกว่าฉันจะไม่เป็นเพื่อนสนิทเขาแล้วนะ เอ้าแล้วเขามาทำไมอ่ะ เขาบอกเขาจะพาไปเที่ยวนะ นี่ ฉันขอให้เธอออกจากบ้านฉัน เพราะว่าเธอทำผิดกับฉันตอนนั้น ตอนนั้นฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังนะ ตอนนั้นฉันเดินอยู่ดีๆ เขาไม่ได้อยู่กับเพื่อนฉันใช่ไหม ฉันซื้อของไปฝากเขาก็ชอบฉัน เขาแล้วก็อยากเป็นเพื่อนกับฉัน และตอนนี้เขาก็แกล้งฉันไปเรื่อยๆ ฉันก็เลยไม่ชอบเขาไง ออกไป เออฉันไปก็ได้ เฮ้ย คนนั้นน่ะ ไม่ชอบที่สุด ไปดีกว่า นี่พวกเธอ เธอเป็นเพื่อนรักของเราเลยนะ คิวเมอร์กับแพรวานี่น่ารักกันสุดๆป้าไปเที่ยวกันเลย เออเดี๋ยวคิวเมอร์เป็นคนขับรถให้นะ เออเออได้ได้ได้ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันล่ะ อ่าแพรพาว่าวันนี้เราน่าจะไป เล่นที่สวนนะ บ้านต้นไม้นั่นเอง โอ้ เป็นความคิดที่ดีเลย วิว <laughs> เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่า ไม่เป็นอะไรหรอก <laughs> เล่นต่อ วู้ ดอกไม้พวกนี้สวยจังเลยอ่ะ งู อ้า ฮะ นี่ เธอได้ยินไหมว่าน้องเธอร้องไห้อ่ะ โอ้ได้ยินสิ เดี๋ยวไปดูให้
เราจะมาเล่นเกมล็อกของกันนะคะ ก็จะ
อ๋อ
ไปเอา
เออ งูตัวนี้คิวเมอร์เธอไปเอาไม้มาเร็วเออเดี๋ยวฉันหาไม้ให้ เออจะมีไหมเนี่ยไม้
เรามีสามคนต้องเอาข้าวสองคนมีคนใส่
งั้น เราจะเอา ของที่หนักไป ตีมาเลยแล้วกันล้อรถ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เอือ ไปดีกว่า ฮะแพลไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ไม่โดนกัดใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ค่ะ โอ้ยพวกเราเป็นห่วงมากเลยนะรู้ไหม ขอบคุณมากนะคะ <laughs> นี่พวกเธอเป็นเพื่อนรักของพวกเราจริงๆพึ่งพาได้เลยนะไปเล่นกันต่อเถอะ ไป ไปเล่นกันต่อนะจ๊ะ ว้ายโอ้ขาพลิกอ่ะ ว้าขาพลิกมากว่ะขาพลิกสุดๆช่วยด้วยอ่ะ
ตัวเรามา ยังไง
โอ้ยมีเรื่องอีกแล้วนะเนี่ย เฮ้ย มีเรื่องอีกแล้ว อะไรอีกเนาะเอ้า นี่เธอเป็นอะไรมากไหมอ่ะไปพักข้างบนก่อนไป ขอบคุณมากนะ
แต่คุณนี้เขาเรียกแต่ว่า ได้มาแล้ว
เธอนี่น่ารักจังเลย พาลงมาได้แล้วโอค่ะ
ถึงแม่
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะกับละครเพื่อนรักเพื่อนร้าย อย่าลืมฝากกดติดตามช่องแพรแพรเกมช็อปและ ดี ไอ วาย แพรแพรแอนช็อปด้วยนะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย